นะครับไก่ที่ตีลังกาวันนั้นนะครับ ผมนี่นะครับ เริ่มเดินได้แล้วครับ ฉีด นะครับ แต่จริงๆแล้วไก่ พวกอาการแบบนี้ส่วนมากผมจะไม่ค่อยฉีดนะครับ เพราะว่าเวลาหายมามัน ร่างกายไม่ค่อยดีแล้วมันเป็นตัวที่ภูมิคุ้มกันไม่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับผมมันอาจจะเป็นตัวอมโรคนะครับ ถ้าแบบไก่ทั่วๆไปผมก็จะปล่อยเลยนะครับ หรือให้เขาเนี่ย ให้เขาจัดการทำอาหารไปเลยนะครับ แบบนี้ แต่ว่าจะเว้นว่าเป็นแม่ที่ วี ไอ พี อะไรจริงๆนะครับ ก็จะรักษานะครับ แต่นี่ลองรักษาให้ดูนะครับ นี่นะครับ ฉีดของลำปั๊มนะครับ กิโลนะครับ แล้วก็ มี ยูเนียนซันฟานะครับ นี่ครับ ก็เดินได้แล้วนะครับ แต่ว่าร่างกายจะยังไม่เต็มร้อยนะครับ ต้องพักฟื้นอีกนะครับ นี่นะครับ จากที่เดินไม่ได้เลยตีลังกาเลยนะครับ